เหมือนว่าตอนนี้ครับสิงห์บลูเชลซีครับเตรียมที่จะปิดดีลโอบาเม่นะครับก็คือโอบาเมยัง ที่ราคาประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบห้า ล้านปอนด์นะครับ อันนี้เป็นข่าวที่ Sky Sport เอามาเล่าให้ทุกคนฟังนะครับ อันนี้ครับผมเอาข่าวมาจาก Sky Sport ครับบอกว่าสิงห์บลูเชลซีเนี่ยเจรจาคว้าตัวปีแอร์อเมริกโอบาเมยังครับหัวหอกของบาร์เซโลนามีความคืบหน้าไปมาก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 แล้วนะครับ ส่วนทางด้านของ Sky Sport เนี่ยก็อ้างอิงแหล่งข่าวที่ออกมาเปิดเผยว่าการเจรจาคว้าตัวโอบาเม่ของเชลซีเนี่ยใกล้จะได้ข้อตกลงกันแล้วซึ่งคาดว่าราคาจะอยู่ที่ราวประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบสอง ล้านปอนด์ การเจรจาระหว่างเชลซีกับบาร์ซ่าเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องในช่วง สองถึงสาม วันที่ผ่านมาโดยทั้งคู่เนี่ยแสดงความต้องการชัดเจนอยากให้ดีลนี้เนี่ยลุล่วงไปด้วยดีเหมือนกัน ขณะที่รายงานข่าวจากรีเลโวครับเปิดเผยว่าค่าตัวในการย้ายครั้งนี้ของโอบาเมยังเนี่ยจะอยู่ที่ราวประมาณ ยี่สิบสอง ล้านยูโรหรือประมาณ สิบแปดจุดหก ล้านปอนด์บวกโบนัสอีก ห้า ล้านยูโรหรือประมาณ สี่จุดสอง ล้านปอนด์ สำหรับโอบาเมยังครับย้ายฟรีจากอาร์เซนอลครับไปเล่นให้กับบาร์เซโลนาเมื่อเดือนมกราคมที่ผ่านมา เขาเนี่ยยังเหลือสัญญาอีกตั้งสามปีแต่ด้วยการมาของโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้และปัญหาทางการเงินของบาร์ซ่าเนี่ยทำให้สโมสรจำเป็นต้องปล่อยตัวเขาให้ย้ายทีม ขณะที่เชลซีเนี่ยกำลังตามหาศูนย์หน้าตัวเป้าคนใหม่หลังเพิ่งปล่อยโรเมลูลูกากูแล้วก็ติมอร์เวเนอร์เนี่ยย้ายออกจากทีมไปในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับโอ้โหถือว่า ใกล้เตรียมที่จะปิดดีลแล้วสำหรับเชลซีกับโอบาเมยังนะครับ ต้องรอดูว่าจะเป็นยังไงต่อแต่ตอนนี้มีความคืบหน้าไปมากเลยสำหรับดีลของโอบาเมยังกับเชลซีนะครับ ทุกคนมีความคิดเห็นอย่างไรกับอนาคตของโอบาเม่ครับคอมเมนต์เข้ามาให้ผมหน่อยนะครับขอบคุณครับที่รับฟังในช่วงสายๆเที่ยงแบบนี้ครับสวีดัสสวัสดีครับ